ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย กูเม่แอนด์กุยซีน
ค่ะกลับมาติดตามกันต่อกับทิศทางของตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้บวกเบาๆบางๆนะคะไม่ถึง 1.0.38 จุดนะคะปิดที่ 1,394.22 มูลค่าการซื้อขายเบานะคะต่ำกว่า 30,000 ล้านบาท 28,000 กว่าล้านบาทเท่านั้นเอง วันนี้ทิศทางหุ้นไทยจะไปยังไงต่อพูดคุยกับคุณอาภาพรแสวงพักนะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ DBS Vickers ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราขอถามกันนิดนึงเลยนะคะหุ้นไทยนี่เบาๆบางๆนะคะเมื่อวานนี้วันที่2ของการลงทุนวันอังคารแบบนี้มันจะขึ้นต่อไหมคะ
ก็ช่วงนี้อาจจะแกว่งแคบๆไปก่อนนะคะ รอดูว่าจะมีปัจจัยใหม่ๆอะไรเข้ามากระตุ้นนะคะ ค่าบวกก็คิดว่าอาจจะยังไม่เยอะมากเหมือนกับภูมิภาคนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าในแง่มุมที่ เป็นกังวลก่อนละกัน ก็คือเรื่องทิศทางของ US ดอลลาร์ที่แข็งที่มันจะมากดดัน เรื่องของ การลงทุนในสินทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นทองคำน้ำมันอะไรต่างๆ โดยเฉพาะหุ้นใน emerging market หรือประเทศเกิดใหม่เนี่ย
ค่ะ
ที่จะมีค่าเงินที่อ่อนลงเมื่อเทียบกับ US ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นตอนนี้นักลงทุนก็อาจจะมองว่าถ้าดอลลาร์แข็งก็ไปถืออะไรที่อิงกับ US ดอลลาร์น่าจะดีกว่า เพราะว่า อย่างน้อยที่สุดก็ได้กำไรค่าเงินละอะไรแบบนี้นะคะ เพราะงั้นมันก็เลยจะกังวลว่าเอ๊ะ ถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยเร็ว แล้วปีหน้าทยอยปรับขึ้นเรื่อยๆ US ดอลลาร์อยู่ในแนวโน้มแข็งค่าเนี่ย มันจะกดดันให้มี เงินทุนไหลออกจากตลาดอื่นๆ แล้วก็กลับเข้าไป US หรือเปล่า อันนี้ก็ประเด็นหนึ่งที่กังวลนะคะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
ในความกังวลมันก็มีความหวังเหมือนกันว่าหลายๆประเทศอย่างญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้เข้า technical recession และ GDP ติดลบไป2ไตรมาส ไตรมาส3กับไตรมาส2ที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะออกมาตรการกระตุ้นเพิ่มเติม จีนก็เช่นกัน ยูโรโซน ECB เองก็ออกมาประกาศชัดเจน แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะขยาย QE นะคะ
ค่ะ
นั้นเหล่านี้มันก็เลยเหมือนกับว่า ความกังวลมีแต่ความหวังในทางบวก
<laughs>
ก็มีด้วย มันก็เลยทำให้ตลาดอาจจะแบบแกว่งอยู่ในกรอบมากกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะเหมือนตลาดเอายังไงดีเอายังไงดีนะคะและในจังหวะที่มันก้ำก้ำกึ่งกึ่งแบบนี้จะแนะนำกลยุทธ์สำหรับนักลงทุนสั้นกลางยาวไงบ้างคะ
ค่ะ สำหรับ การลงทุนช่วงสั้นเนี่ยอาจจะดูแนวฟิลเตอร์ที่ทางเทคนิคของ DBS ให้ไว้ก็คือแนว 1,380 จุดนะคะ
ค่ะ
ว่าถ้าอ่อนแล้วยังไม่หลุดแนวฟิลเตอร์ที่ 1,380 ก็ยังสามารถที่จะเลือกซื้อหรือว่าถือ ลงทุนในสิ่งที่มีอยู่ได้นะคะ แต่ถ้าหลุด
ค่ะ
1,380 ก็อาจจะต้องมีการลดพอร์ตตาม เพราะว่าโอกาสที่จะลงไป 1,360 1,350 ก็มีมากขึ้นค่ะ
อืมค่ะแนวจุดดูสำคัญนะคะแต่ทีนี้มองแนวต้านล่ะคะ
ถ้าแนวต้านระยะสั้นตอนนี้เรายังให้ไว้ที่แนวแรกคือ
สำคัญ
1,400 ถ้าขึ้นไปยืนเหนือ
ค่ะ
1,400 จุดได้ก็มี 1,420 แถวนั้นค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ทีนี้กรอบของดัชนีให้ภาพในระยะกลางไว้นิดหนึ่งแล้วกันจนถึงปลายปีนี้เนี่ยเราก็มองกรอบของดัชนีเอาไว้ที่กรอบล่างก็ประมาณ
ค่ะ
1,350 1,360 กรอบบนก็อาจจะ
ค่ะ
1,420 เป็นแนวแรกแล้วก็ยืดสุดก็อาจจะเป็นแถวแถว
อืม
1440 ถึง 50 เป็นแนวถัดไปนะคะก็คิดว่าน่าจะยังแกว่งอยู่ในกรอบนี้อยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะแต่ว่าเท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ยเชื่อว่านักลงทุนหลายกลุ่มก็เป็นนักสู้นะคะ <laughs> เขาบอกว่าอยากจะเข้าไปเก็บของ
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มไหนหมวดไหนควรจะเข้าไปเก็บถ้ามีตัวในดวงใจแนะนำด้วยค่ะ
ก็คือว่าสำหรับการลงทุน ยาวไปจนถึงปี 2016 เลยเนี่ย เราก็ยังให้น้ำหนักในกลุ่มที่เป็น defensive แล้วก็ถ้าจะเลือกหุ้นเติบโตเนี่ยก็
ค่ะ
ดูว่าจะต้องตัวที่มาจากฐานกำไรที่ต่ำมากๆนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะ turn around ในปีหน้า เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเป็นหุ้นที่เราเอาเป็นหมวดที่เป็น core pick ของเราแล้วกันนะคะ
<laughs>
ก็ยังอยู่ในหมวดท่องเที่ยว
ค่ะ
รับเหมาก่อสร้างวัสดุก่อสร้างอยู่นะคะ
อืม ค่ะ
อย่างท่องเที่ยวตัวที่เราชอบเป็น top pick ก็จะมีตัว AOT นะคะ มี Mint นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ CENTEL แต่ว่าก็จับจังหวะนิดนึงนะคะ ในการเข้าซื้อ แล้วก็ถ้าเป็นตัวรับเหมาก่อสร้างก็จะเป็น top pick เป็น CK นะคะ
ค่ะ
ส่วนตัวเล็กจะเป็นสยามซินเทคนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นวัสดุก่อสร้าง
อืม
top pick เราจะเป็นปูนใหญ่ แล้วก็ dark horse คือแบบเก็งกำไรนิดๆอะไรแบบนี้เป็นทีไพโพลีนค่ะ
ค่ะ อืมค่ะนี่คือตัวที่มองไว้แต่ว่าพวกราคานี่คือเราก็ต้องรอดูจังหวะกันเหมือนกันใช่ไหมเพราะบางตัวขึ้นมาเยอะแล้ว
คือต้องดูจังหวะ ใช่ ก็อาจจะต้องจับจังหวะว่า เอ๊ะมีการปรับฐานมาหรือยัง ถ้าปรับฐานมาเยอะแล้วก็อาจจะเริ่มเก็บได้อะไรแบบนี้ค่ะ
อือฮึ ค่ะมองกลุ่มสื่อสารยังไงบ้างคะช่วงนี้
คือกลุ่มสื่อสารต้องขอดูตัวเลข ราคาประมูลของ 900 เมกะเฮิรตซ์เดือนหน้าธันวาอีกทีหนึ่งนะคะ
อือฮึ ค่ะ
เพราะว่าเมื่อรอบที่แล้วเนี่ยตอน 1,800 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยเราก็มีการปรับ target price ของหุ้นลงไปสะท้อนถึงค่าใบอนุญาตที่มันสูงเกินกว่าที่เราประมาณการเอาไว้นะคะ ทีนี้ก็ถ้า 900 เมกะเฮิรตซ์ก็อาจจะดูอีกทีหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามราคาหุ้นในกระดานดูเหมือนว่ามันก็จะสะท้อนราคา 900 เมกะเฮิรตซ์ที่แพงแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือก็มองว่าถ้าในกลุ่มสื่อสารเนี่ยตัวที่เราชอบแล้วก็คิดว่าเป็นตัวที่ยังปันผลได้ดีมากๆ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็มี discount จากราคาพื้นฐานค่อนข้างเยอะก็ยังเป็นตัว InTouch อยู่ค่ะ
อืมค่ะได้ค่ะวันนี้เห็นภาพชัดเจนนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะคุณอาภาพรแสวงพักนะคะจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ DBS Vickers นะคะเห็นภาพชัดเจนนะคะไล่ภาพกว้างให้เห็นจนถึงหุ้นรายตัวแต่ในขณะเดียวกันค่ะวันนี้เราก็มีหุ้นแนะนำเช่นเดียวกันนะคะไปเริ่มต้นที่ตัวแรกกันก่อนค่ะอนันดานะคะหรือ ANAN นั่นเองนะคะอนันต์นะคะมีข้อมูลของเขาคือมีแผนเปิดตัวโครงการใหม่ค่ะในไตรมาส 4 รวมแล้วเนี่ย 1,300 ล้านบาท เพิ่มยอด presale ค่ะ รองรับโตยาวๆนะคะ คาดว่าครึ่งหลังของปี 58 กลับมาโตอย่างแข็งแกร่ง มีการบันทึกรายได้โตสูงสุดในไตรมาส 4 ต่อเนื่องไปจนถึงปี 59 Backlog รอบันทึกรายได้ ถือว่าแข็งแกร่งนะคะ 36,000 ล้านบาท รองรับรายได้ถึงปี 61 ค่ะ ก็รับประโยชน์นะคะมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเอง แต่ระบบมองราคาของอนันดาเท่าไหร่กันบ้างนะคะไอร่ามองไว้ 4 บาท 40 สตางค์ KGI มองต่ำลงมาค่ะ 4 บาท 12 สตางค์ขณะที่ทิสโก้มองสูงสุดใน 3 โบรกนะคะ 4 บาท 70 ราคาล่าสุดค่ะอนันต์นะคะหรืออนันดานี่อยู่ที่ 4 บาท 12 สตางค์ด้วยกันไม่เปลี่ยนแปลงจากที่ปิดตลาดไปเมื่อวานนี้ ต่อกันอีกตัวนะคะ one to one contact ค่ะหรือ OTO นะคะ ข้อมูลเขาก็คือว่าหากงานเซ็นสัญญาใหม่นะคะ แล้วก็ call center มีความชัดเจนเนี่ยก็จะหนุนงานในครึ่งปีหลังของปี 58 ค่ะ ทั้งการรถไฟนะคะ แล้วก็การไฟฟ้าภูมิภาค มีเรื่องของการติดตามประมูลงานสายด่วนฉุกเฉินนะคะ 911 ของกสทช ค่ะ 1,000 ล้านบาทก็จะเป็นตัวหนุนตัวเลขในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ด้วย มีการปรับประมาณการกำไรสุทธิปี 59 เป็นเพิ่ม 8% นะคะที่ 97 ล้านบาท รายได้เพิ่มมา 5% ค่ะที่ 1,000 ล้านบาท แต่ระบบมอง one to one นะคะหรือตัว OTO เนี่ยราคาเท่าไหร่กันบ้าง บัวหลวงมองไว้ 7 บาท 25 สตางค์โกลเบกมองไว้ 6 บาท 80 สตางค์นะคะขณะที่ล่าสุดตัว one to one นะคะ OTO นี่อยู่ที่ 5 บาท 45 สตางค์ค่ะ เพิ่มขึ้นมา 5 สตางค์ด้วยกันนะคะ หุ้นไทยตอนนี้บวกขึ้นมา 4 จุดนะคะ 1,398.52 จุดด้วยกันค่ะ นี่คือทิศทางของการลงทุนที่มีมาฝากกันในวันนี้ แต่เวลาหมดลงแล้วนะคะดิฉันพร้อมทีมงานคงต้องลาคุณผู้ชมไปแล้ว ขอให้ผู้ชมโชคดีในการลงทุน สวัสดีค่ะ